ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติ ช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน
ก็มาสู่ช่วงที่สองของรายการไฟเย็นพบประชาชนนะครับกันอยู่กับพวกเรานะครับและลุง
ไฟเย็นพบประชาชนนะครับ
sanamluang นะครับประเด็นไปถึงตรงไหนแล้วครับป่าจอมครับ
ครับ ก็ช่วงแรกก็พูดถึงเรื่องคุณสนธิใช่ไหมครับ
ใช่ครับกรณี
ก็จริงๆก็ยังมีอีกเรื่องนึงที่อยากจะคุยก่อน แต่ว่าไม่ได้เป็นประเด็นอะไรที่จะคุยกันในวันนี้นะ แต่ว่าจะมาบอกเฉยๆว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหุ้นตกหนักมาก
อ่า
เพราะว่า มีสาเหตุมาจาก เรื่องเรื่องหนึ่งนะครับที่เรา
ปัจจัยภายในประเทศอ่าข่าวข่าวเขาใช้คำนี้
อ่า ที่เราวิเคราะห์กันไว้ก็คือ หลายๆคนแม้แต่ในหมู่นักเล่นหุ้นก็รู้กันดีว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร แต่เขาก็เลือกที่จะ ไม่พูดตรงๆนะครับบางคนก็อาจจะพูดในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คือในข่าววันแรกที่มีเรื่องของพระอาการประชวรหนักเนี่ยลดไปสามสิบห้าจุด ตกไป
ครับ
แล้วก็พอหลังจากวันที่แปดกันยามีแถลงการออกมาเรื่องอาการดีขึ้นความรุนแรงการติดเชื้อลดลงอะไร
แต่ก็ยังตกอย่างต่อเนื่องครับ
ก็ยังตกอยู่สิบจุด
ครับแต่ว่าก็จะมี
อ่า
บางคนบางกลุ่มก็จะอ้างว่าเนี่ยเป็นเพราะว่า เหตุของเกาหลีเหนือที่เขาทดสอบนิวเคลียร์มันตกกันทั่วเอเชียก็เอามาอ้างว่าเป็นเพราะเหตุผลนี้ไม่ใช่เป็นเพราะเหตุผล
อ๋อคนไม่มั่นใจการลงทุนในเอเชียเพราะเรื่อง
เรื่อง อ่าไม่ได้เหตุผลเพราะว่าเรื่องประชวนอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าแล้วของวันจันทร์ล่ะจะพูดถึงยังไงว่าตกเพราะอะไรเมืองไทยเมืองเดียวเลยด้วยมั้งเฉยๆ
วิกฤตนิวเคลียร์ อืม
แบบแรงมากเลยนะมันมีเหตุผลเดียวนั่นแหละแต่ว่าสำนักข่าวก็มักจะพาดหัวว่าไม่ทราบสาเหตุ อ่านักวิเคราะห์ก็บอกว่าไม่ทราบสาเหตุอะไรอย่างเงี้ยแล้วต่อมาก็บอกเป็นปัจจัยภายในอะไรอย่างเงี้ยภายในมันเรื่องอะไรครับคุณไม่บอกตรงๆล่ะ
ครับ มันพูดไม่ได้ไงแค่พูดก็กลัวติดคุกแล้วเรื่องเนี้ย
<laughs> เอ อ
<laughs> พูดตรงๆก็กลัวติดคุกแล้ว
เอ อ แล้วยังคิดอยู่ว่าแถลงการสำนักพระราชวังอาจจะคิดฉลาดหน่อยคือเขาแถลงการออกมาช่วงแบบประมาณปลายสัปดาห์ที่ที่ผ่านมาก็คือประมาณวันศุกร์ใช่ไหม
ครับ
เพราะนั้นคือวันเสาร์อาทิตย์อ่ะมันไม่ได้ขายหุ้นมันปิดตลาดหุ้นเนี่ยเออมันขายเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยวันธรรมดาใช่ไหมก็เขาอาจจะคิดว่าประกาศตอนนี้แล้วถ้าเกิดประกาศวันธรรมดาปุ๊บวันต่อไปมันจะหนักไงอันนี้เขาอาจจะคิดว่าเออผ่านไปสองวันเรื่องนี้อาจจะไม่ทำให้หุ้นตกก็ได้อะไรเงี้ยแต่ปัญหาคือตกว่ะ
อ่า แล้วแนวโน้มหุ้นหลังจากนี้คุณว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะ แอบไปถามอดีตนักธุรกิจอย่าง sanamluang ดู
อ่าคุณถามคุณลุงเลยดีกว่าจริงๆตอนแรกกะจะคุยเฉยๆว่ามันมีประเด็นนี้แต่อาจจะไม่คุยแต่ว่าจะคุยเรื่องสนธิต่อ
อ้าวเหรอ คือคือคือหลายหลายหลายคนที่เขาเป็นห่วงเรื่องนี้ก็คือนักลงทุนของในประเทศไทยเนี่ย
อ่า
จะเจ๊งกันระนาวไหมกับเรื่อง
ตอนนี้ที่ขายกันหนักๆก็คือกลุ่มของสถาบันเนี่ยพวกสถาบันต่างๆอืมจะขายกันเยอะส่วน
ขายเคมสกี้เหรอ
เออไม่รู้เหมือนกันครับ คุณลุง sanamluang คิดยังไงกับกรณีนี้ถามคุณลุงครับถามคุณลุงดีกว่า
อ่าจริงๆจริงๆอยากอยากรู้กรณีเรื่องสำนักงานทรัพย์สินกับ เรื่อง วิกฤตการณ์ที่จะผ่านไปตรงเนี้ยเขาจะเจ๊งไหมกับเรื่องหุ้นกับเรื่องที่ดินจำนวนมากมหาศาลกับเรื่องการเปลี่ยนผ่านแล้วจะสมัยครั้งนี้ลุง sanamluang
เห็นผ่านนะหุ้นตกแน่
อ่าแล้วมัน
หนักกว่านี้อีก
มันจะมีผลกระทบอะไรกับสำนักงานทรัพย์สินไหมครับ
สำนักงานทรัพย์สินเนี่ยนะตามการวิเคราะห์ของบูมเบิร์ก บูมเบิร์กนี่ เขาใหญ่มากในเรื่องเศรษฐกิจ เขาจะวิเคราะห์เรื่องเศรษฐกิจนะครับ บูมเบิร์กดูประเทศไทยดูหลายๆรอบแล้วเนี่ยนะ รู้สึกว่าเวลามีรัฐประหารหุ้นตกหมด ยกเว้นหุ้นของเสด็จพ่อภูมิพลเนี่ยจะไม่ตกนะฮะ ปัจจุบันปูนซีเมนต์ไม่ใช่สามร้อยมันห้าร้อยกว่าแล้วนะ มันขึ้นผิดปกติคือสถานการณ์เหี้ยยังไงมันก็ยังขึ้นนะนะ
อืม
มันทำผิดพลาดยังไงมันก็มีคนมาโปะเพราะเจ๊งไม่ได้ถ้าเจ๊งเนี่ยเข้าข่ายหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
ครับ
ที่ยุพูดเองอะนะ ทรัพย์สินของเจ้ามันศักดิ์สิทธิ์กว่าของรัฐบาลอีก ไอ้ตรงนี้นะครับมันก็มองได้สองทาง ถ้ามองจริงๆปัจจัยหลักจริงๆในการลงทุนนะนะคุณก็ต้องดูว่า ไอ้โรงงานและกิจการเนี่ยมันได้ผลกำไรไหม
ครับ
ถ้ามันกำไรคนก็จะซื้อเพราะอย่างน้อยคุณไม่ขายคุณก็ได้เงินปันผล ปีละสองรอบใช่ไหมเดี๋ยวนี้ดอกเบี้ยมันแทบจะศูนย์ไปแล้วฝากเงินมันแทบจะให้คุณศูนย์อ่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็ไปลงทุนดีกว่า
เหมือนฝากธนาคารแต่ดีกว่าใช่ไหมครับได้
มันดีกว่าเยอะธนาคารก็ไปปล่อยพวกนี้กู้เดี๋ยวนี้มันไม่กู้มันเข้าตลาดหลักทรัพย์มันกู้ประชาชนแทนมันกู้โดยตรง
ปันผล อ่า
ไอ้ที่มันคัดค้านแปรรูปแปรรูปคืออย่างนี้ครับ แปรรูปคือเปลี่ยนจากธนาคารไปกู้ประชาชนแทน ประชาชนเป็นแบงค์แทนแล้วก็จ่ายก็จ่ายประชาชนไม่ต้องจ่ายธนาคาร ไงตรงนี้นะครับ มันก็ต้องดูว่าปัจจัยตรงนี้มันเป็นยังไง คุณดูง่ายๆไม่ต้องดู ยาวไกลนะ ประเทศไทยเนี่ยมันได้ จี เอส พี ได้สิทธิพิเศษเนี่ยตอนนี้เขาตัดทิ้งว่ามึงยึดอำนาจก็ไม่ให้ ไอ้ตรงนี้เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวนี้กำไรไม่ได้เยอะนะกำไรมันน้อย แล้วคุณได้ จี เอส พี ตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาย้ายเลยครับเขาไปเอาที่อื่น คุณโดนตัดไปแล้วคุณความสามารถในการแข่งขันคุณไม่มี เมื่อก่อนคุณส่งก็ได้เพราะคุณได้สิทธิพิเศษสิทธิพิเศษคุณถูกตัดไปแล้วเขาไม่ค้าขายกับคุณเขาลดโควต้งโควต้าเนี่ย ไอ้คนที่ซื้อจริงๆซื้อของดีๆมันพวกยุโรปอเมริกานะมันไม่ใช่จีน จีนมันมาเที่ยวคุณก็เห็นนะว่ามันทำอะไรไว้บ้างใช่ไหม จีนนี่มันไม่ใช่ตลาดใหญ่คุณก็ดูเปอร์เซ็นต์การส่งออกเปอร์เซ็นต์ผู้ซื้อจริงๆอ่ะ มันอยู่ทางนู้นครับมันเป็นประเทศมีเงิน นั่นโดยทั่วไปแล้วเนี่ย คาดการได้ครับมันมีแต่ไหลออกเนี่ยคนมีแต่เลือดไหลออกไม่ได้กินข้าวเนี่ยคุณเลือดจะแข็งแรงไหม เพราะฉะนั้นการลงทุนธุรกิจมันก็พังอ่ะ พูดง่ายๆว่าล้วงกระเป๋าไปก็เงินน้อยลงอะนะ ทีนี้มันจะขึ้นยังไงล่ะ ถ้าตอนนี้ มันก็มีอีกกระแสหนึ่งครับก็คือว่าตั้งใจจะปล่อย
อืม
ตั้งใจจะปล่อยขาเพื่อช้อนหุ้น
อ๋อ
อืมช้อนหุ้นคืน
ช้อนเพอทุบมาปุ๊บมันตกตกปุ๊บซื้อ
คือการปั่นหุ้นโดยรัฐเหรอครับถ้าลุงพูดอย่างนี้
มันไม่ใช่รัฐมันยิ่งกว่ารัฐมันพ่อรัฐอีกทีคุณดูถูกเด้อ
ก็คือพวกกองทุนสถาบันพวกนี้คือตั้งใจจะทุบลงมาเพื่อจะช้อน
ทุบลงมาเพื่อจะช้อนเพื่อปั่นหุ้นของ
เออมันก็เป็นไปได้คือว่าทุบเสร็จปุ๊บบอกว่าอาการปกติออกมาแล้วว่าไป
ที่ตัวเองมีอิทธิพลอยู่เหรอครับ
อ๋ออาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
นู่นนะเออฮะ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ในกรณีหนึ่งนะครับอันนี้อันนี้ก็แล้วแต่คนจะ
อืม
เขาเทสหรือเปล่าทดลองทดลองทำ
วิเคราะห์
หรือว่าเขา
ปั่นหุ้นด้วยวิธีนี้
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันผิดปกติคือครั้งนี้เนี่ยอาการมันชัด
เออ
แล้วต่างชาติรับลูก โดยเฉพาะต่างชาติสำคัญคืออเมริกานะครับ
เฮ้ยแต่แต่ต่างชาติเขาซื้อเยอะมากกว่าขายนะตอนทุนร่วงตรงเนี้ย
บางทีมันอย่างนี้นะมันอยู่ที่พอร์ตอยู่ที่อยู่ที่จำนวนเงินน่ะ บางทีจำนวนที่เยอะนะคุณคุมตลาดได้ คุณซื้อซื้อคนมันก็ขึ้นขึ้นมันก็พอคุณขายมันก็ บางทีคนที่ถือจำนวนมาก มันจะปั่นขึ้นปั่นลงมาทำได้ง่ายมันประกาศตั้งราคาขายไว้ต่ำหรือตั้งราคาซื้อไว้ต่ำมันตั้งราคาเองได้
ครับ
มันก็เล่นกันเองอ่ะ ใช่ไหมคือมันจะขึ้นจะลงนี่มันนัดกันได้ แต่ปัญหาหนึ่งตอนนี้คือว่าไอ้กระแสที่
อืม
พระเจ้าอยู่หัว จะได้สมอลเล่นะสวรรคตก็คงไม่ใช่มันคงนรกคตมากกว่า ตรงนี้เนี่ยมันมีการตอบรับโดยสื่อต่างประเทศ แล้วครั้งนี้ไม่จำเป็นเขาไปเขียนละเอียดขนาดนั้นคือเขาต้องการ โยนหินถามทางว่าเฮ้ยท่านในหลวงตายว่าไงวะ
ครับ
ดูปฏิกิริยา
อ๋อก็คืออย่างอย่างเชิงอย่างเชิงตลาดหุ้นกับเรื่อง
มันเป็นครั้งแรกที่
อืม
ข่าวนี้หรือเปล่า
ครับ
คือเขาต้องการโยนหินถามทางว่าให้อย่างให้เตรียมใจว่าเฮ้ย ฟอกไตนะฟอกไตไตวายนะไตวายคือไตวายนะพูดไปพูดมากลายเป็นไตวาย
ครับ
ตายไวๆนี่แหละ coming soon นี่ต่างประเทศมันก็รับลูกแล้ว
อ่า
ไอ้เรื่อง รัชกาลที่เก้าไม่มีผู้สืบทอดที่เหมาะสมเนี่ยมันคุยกันมานานแล้วเป็นสิบปีแล้วนะ แล้วมันก็กำลังจะเป็นจริงแล้วปรากฏว่า ช่วงปลายรัชกาลเนี่ยมันฝ่อไปเรื่อยๆนะอันนี้ผมไม่ได้ดูถูกในหลวงของผมนะครับ
อืม
ว่ามึงกระแสตก popularity ไม่มี ยิ่งคอสอชอมาเนี่ยนะมันชัดเจนแล้วว่า ทหารมันจำเป็นต้องใช้บารมีของภูมิพล ภูมิพลเองก็ต้องใช้ทหารมา จัดการแช่แข็งมาปราบปรามคู่แข่งคือนักการเมืองหรือฝ่ายประชาธิปไตย มันต้องเออหยวนๆกันไปว่าอีกอีกสักก๊อกหนึ่งก๊อกสองนั่นแหละนะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเสื่อมโดยทุกจุดมาเหมือนดาวทั้งเจ็ดมาเรียงตัวกันนะนะดาวอุบาททั้งเจ็ด
อืม
ผีซ้ำดำพลอย กษัตริย์เองก็แย่ครับอ่อนแอทหารเองก็ห่วย แล้วก็แสดงความชัดเจนตรงที่ว่ากู ไม่เปิดบ้านด้วยปีนี้ happy birthday มึงไม่ต้องมา เปรมพูดเองฮะ เพราะต่อมาตกลงกันได้เปรมก็เปิดบ้าน ตกลงกันได้ก่อนจะตกลงก็มีการวางระเบิดกันอีก สองวันก่อนกลุ่มขบวนการ ทางภาคใต้บอกว่าตัวเองเป็นคนวาง
บี อาร์ เอ็น อ่า
พอวันต่อมากูไม่ได้วางเดี๋ยววางเดี๋ยวไม่ได้วาง
ไม่ใช่ทหารก็บอกว่าไม่เชื่อ
เหมือนในเปรมเดี๋ยวเดี๋ยวปิดบ้านเดี๋ยวเปิดบ้าน
กองทัพบอกว่าไม่เชื่อว่าเป็นฝีมือ บี อาร์ เอ็น
บี อาร์ เอ็น เองก็บอกว่ากูไม่ได้วางคือ
ยึด
ข่าวมันข่าวปล่อยทั้งคู่นะครับนะว่า บี อาร์ เอ็น วาง คือต้องการจะโบย จะไปโบยว่าทักษิณวางก็ลำบากนะ คือจริงๆเขากล่าวว่าเสื้อแดงวางที่เสื้อแดงมันเงียบไปหมดมันกระแสมันไม่ขึ้นครับ กระแสจริงทีแรกเลย ตอนนี้ไอ้ไก่อูมันพลตีเป็นพลโทฮะ ตอนนี้มันเลื่อนยศนะไอ้ไก่อูกับไอ้อีกคนนึงอ่ะโฆษก ที่จริงมันพยายามพูดว่าผู้สูญเสียผลประโยชน์ใช่ไหม ก็คือฝ่ายทักษิณนั่นแหละ เนื่องจากว่าประชามติผ่านฮะเพราะฉะนั้นเสื้อแดงเสียหน้าก็เลยมาวางระเบิด แต่กระแสนี่มันปลุกไม่ขึ้นนะนะเพราะเสื้อแดงจริงๆ อย่าว่าแต่วางระเบิดเลยชุมนุมยังไม่ขาดเสียวางอะไร มันไม่ถึงขนาดนั้น พูดไปคนเขาก็ไม่เชื่อพวกมันเองยังไม่เชื่อเลยนะเป็นอย่างนั้น
ไม่ใช่เพราะรัฐต้องการพุ่งเป้าให้เป็นเรื่องของขั้วอำนาจต่างก่อเหตุป่วนเพื่อจะได้คงความเป็นอยู่ของตัวเองได้
ทีนี้ปัญหาหนึ่งที่มันน่ากลัวนักลงทุนเขาดูเนี่ยนะ
ยาวนานหรือเปล่า ครับ
อย่างที่คุณว่าประเทศข้างบ้านเขาจัด summit ใช่ไหมแล้วโอบามาเนี่ยแกบิ้วจริงๆนะแกถือกลางร่มกลางเริ่มเองอะไรเองนะไปกินมะพร้าวอ่อนสารพัดที่ทำเนี่ยนะ
ครับ
ทั้งทั้งที่ประเทศเพื่อนบ้านเป็นประเทศที่ถูกทิ้งระเบิดนะครับ รู้สึกจะสี่ล้านตันหรืออะไรเจ็ดร้อยล้านลูกมั้ง
ฮะ
ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณเจ็ดร้อยล้านลูก ประชาชนมันตอนนั้นมีสามร้อย
หายไปครึ่งหนึ่ง
ก็เอาไปคนละยี่สิบลูก <laughs> ประชาชนคนหนึ่ง รับประทานระเบิดนะ
คือคือเขามาฟื้นฟูความสัมพันธ์
ถ้าเจ็ดร้อยล้านลูกจริงๆเนี่ยนะ แล้วสามร้อย เดี๋ยวทำเป็นโจทย์ให้เด็กปหนึ่งก็ได้
โอ้ตัวเลขมันเยอะลุง
ไม่เด็กปหนึ่งเดี๋ยวนี้มันเรียนเรียนไวนะ
ฮะ
หนูครูมีโจทย์ให้ถามนะสมมุติว่าอเมริกาไปทิ้งระเบิดที่ประเทศข้างเคียงนะ ข้างเคียงประเทศไทยเจ็ดร้อยล้านลูกตอนนี้ประชากรเนี่ยนะสามล้านคนถามว่าคนหนึ่งจะได้ระเบิดกี่ลูก
โอ้โห
แล้วโอบามาเก่งนะครับ
เขาพูดอะไรกับประยุทธ์บ้างไหมครับโอบามา
โอบามานี่เขายังไปไอฮิโรชิมานางาซากิฮิโรชิมาใช่ไหมเขาเป็นประธานาธิบดีคนแรกที่อยู่ในตำแหน่งแล้วไปนะ
ฮะ ไปทิ้งระเบิดไว้นะ ฮะ
แล้วครั้งนี้เขาก็มา มาแก้บาปที่อเมริกาทำไว้ แต่ไอประเทศที่เป็นฐานทัพไปทิ้งระเบิดเขากลับไม่มา น่าจะแวะมาหาหน่อยเฮ้ย ยังอยู่ดิ
เอาเขาเขาก็ไม่ได้เจอกันในงานหรือเปล่า
เขาคบกับคุณไม่ได้ คุณเป็นขี้กากเฮ้ยไม่ใช่คุณเป็น เชื้อติดต่อ เพราะอเมริกาเนี่ย เขาเป็นสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการของสหประชาชาติ
ครับ
Human Rights ใช่ไหม
ฮะ
อเมริกาเขากำลังจี้จีนอยู่เรื่อง Human Rights แล้วก็จี้เรื่องหมู่เกาะสเปซลี่ไปยิงกับชาวบ้านเนี่ยไอ้ประยุทธ์บอกว่าผมเห็นด้วยกัน ไม่รู้แม่งจะโง่ไปถึงไหนนะใช่ไหม
แต่เขาก็ดำรงอยู่ได้อย่างโง่ๆมาสองปีกว่านะครับในใน
และ คือไอ้ตรงนี้แหละครับมันอุกอ่างมันก็เชิญมาลงมาเลเชิญอะไรเชิญไปตามเรื่อง
เวทีสากลก็ยังอยู่นะครับ
เขาก็ถือว่าเขาได้ประโยชน์เขาเชิญเพราะในเมื่อประชาชนไทยมันยอม ประชาชนไทยมันไม่ได้คัดค้านไม่ได้ล้มมันก็โอเคก็ต้องมีรัฐบาล แต่ผมถามคุณนะไอ้ประยุทธ์นี่นะมึงไปสนับสนุนจีนเรื่องที่ไปรบกับเพื่อนบ้านฟิลิปปินส์อะไรไปแย่งเกาะเกิดมึงไป ตอนนี้จีนกำลังเป็นหมาหัวเน่าเรื่องพวกนี้ เรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ยนะ แล้วก็ไปอย่างนั้นเนี่ย ขอโทษนะครับ ถ้าอเมริกาไม่พอใจแล้วคิดจะทำอะไรกับไทยทำได้ไม่ยากหรอก ผมบอกคุณเพราะเขารู้
แสดงว่าเขายังไม่อยากจะทำเขาก็ยังไม่ทำใช่ไหม
คอรมนฟังอยู่หรือเปล่า
เยอะแยะครับ
เออนั่นนะ ผมอยากจะบอกคุณนะ คุณไปเช็คดูแล้วกันเขาเริ่มแล้วเอ้ยเอ้ยขอโทษขอโทษลบลบลบเป็นความลับเขาเริ่มแล้ว <laughs> เขาเริ่มแล้วนะ เขาส่งทูตคนนี้มาคุณก็น่าจะรู้นะ เออ
แล้วท่าทีของโอบามาล่าสุดที่มีต่อประเทศไทยที่ต่างจากประเทศเพื่อนบ้านเรานี่ก็ชัดเจนใช่ไหมครับ
ชัดเจนครับคือก็คุณคิดดูง่ายๆว่า ไปประเทศลาวคุณทำใจลำบากคุณต้องใจถึงนะเพราะว่าประเทศลาวเหมือนคุณไปญี่ปุ่นเนี่ย
ฮะ
มันเก่งจริงๆแต่ว่าคนสมัยใหม่มันเป็นยุคที่ให้อภัยกันนะถ้าคุณไปก่อนกว่านี้ยี่สิบปีโดนกระทืบนะ
อ๋อในยุคนี้มันมันสามารถ
ในในยุคนี้เป็นยุคที่ว่าเอ่อเน้นผู้หญิงเน้นเด็กคนชราเน้นพวกอะไรทั้งพงทั้งเพศใช่ไหมเขาจะยอมรับหมดเลยเพราะนั้นเนี่ย
ลบแผลกันได้
คนญี่ปุ่นก็ให้อภัย แล้วคุณคิดดูเขามาทิ้งระเบิดแถวนี้คนที่ก็ให้อภัยเขาเล่นไปไปไหว้พระเข้าวัดอ่ะ เขาเข้าวัดถ่ายมารูปโอ้โหสุดยอด เขากับผู้นำ กลางร่มนะและเขาก็จูงไอ้เลขาเขาเนี่ยนะผู้หญิงสองคนประธานาธิบดีครับกลางร่มคุณเห็นพระเจ้าอยู่หัวกลางร่มไม่มีนะ มีแต่กลางกรด <laughs> เบลอเลยไอ้นี่ เขาทำเป็นจริงๆครับ
ก็อย่าไปเทียบกันมันคนละอย่างกันเลยเขาไม่มีพิธีแบบว่า
ไอ้นั่นเขาเป็นคนนี่เป็นเทวดาขอโทษทีเออเป็นเทวดากับคนไม่เหมือนกัน
อ่า
แล้วทีนี้เนี่ยคุณคิดดูว่าไอ้ประเทศที่เป็นพันธมิตรกันอย่างแรงเมื่อก่อนนั้นเราไปทิ้งระเบิดประเทศเขาเนี่ยนะ ประเทศที่โดนทิ้งเขากลับไปประเทศที่ไปทิ้งเขาไม่มา คือไม่ใช่ไม่มีธุระครับอย่างน้อยผ่านไปให้เป็นไงกินน้ำชาให้เป็นไงวะฮะไอ้นี่มันคือมาไม่ได้ถ้ามาถูกตำห่นิครับ
ไม ก็ไม่ได้มีจัดประชุมอาเซียนนี่ครับประเทศไทยไม่ได้เป็นเจ้าภาพนี่ครับ
ไม่ใช่เขา ถ้าประเทศไทยสมมุตินะ สมมุติเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง มันมีเรื่องที่จะคุยกันเขาเข้ามาไอ้นี่เขามาไม่ได้ครับ เขาแสดงเป็นเนี่ยคือประธานาธิบดีไม่ใช่ว่าคิดจะไปก็ไปคิดจะมาก็มาเขาต้องรู้ว่าตรงไหนที่มันจะได้คะแนน ตอนนี้กำลังหาเสียงฮิลลารีฮะ รู้สึกว่าตอนนี้เขาเขามาแรงมาแรงกว่าฮิลลารีฮิลลารีคนลืมไปเลยคนดูดูมากกันหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ประธานาธิบดีเขาเนี่ยเขาอยู่ในกรอบร่องรอยรู้ว่าเขาจะไปทางไหนเพราะนั้นมันก็เป็นนัยยะที่เขาแสดง นัยยะเขาแสดงเนี่ยนะคือตอนนี้เขากับจีนข่มกันนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยจีนเริ่มคลายคนเริ่มจะไม่เอาจีนนะครับ ดูอย่างพม่าองซานซูจีฮะองซานซูจีก็รู้ว่าไอ้รัฐบาลเต็งเส่งรัฐบาลตานฉวยใครหนุน คุณว่าใครหนุนก็จีน
จีน
ใช่ไหมแล้วถ้าแถวนี้นะไม่ใช่จีนแถวนี้เวียดนามเวียดนามมาแรงเวียดนามรบใครเวียดนามรบกับจีน ฮะ เพราะฉะนั้นจีนนะมีเงินก็จริงครับโอเคเขาเกรงใจคุณคุณมีเงินเยอะนะแต่ถามว่า เขาสู่ฮกคุณไหมเขานับถือคุณไหมเขา คุณนี่มันมันตัวตลกโลกอ่ะมันประเภทที่ว่า ผมผมก็เป็นลูกจีนนะแต่ผมว่าไอ้จีนสมัยนี้มันเป็นจีนที่ไม่มีราก
อ้าวทำไมไปว่าเขาอย่างนั้น
อันนี้วิโรจน์ตั้งวันนี้มันพูดเองนะไอ้วิโรจน์มึงพูดเองนะว่าเป็นจีนที่ไม่มีราก คือเมื่อก่อนจีนมีขงจื้อไอ้จีน ปู่ย่าตายายจีนจีนมีรากใช่ไหมมันยังมีธรรมเนียมว่าเฮ้ยเออมีมัญญาติมีนั่นมีนี่นะ มีรู้จักบุญรู้จักคุณรู้จักมีน้ำใจรู้จักว่า เป็นเพื่อนเป็นสหายมีปัญหาจีนสมัยนู้นเขาเล่นแชร์นะครับ ถ้าคุณมีอาชีพเดียวกันเขาจะอยู่ใกล้ๆกัน คุณสังเกตดูจีนมันจะเป็นย่านนะ
ฮะ
แล้วมันจะช่วยกันเฮ้ยถ้ามึงมาใหม่ไม่มีเงินก็เปียร์แชร์ เขาจะกินดอกเบี้ยกันเองในวงเขานะครับเขาไม่ไปกู้แบงค์นะ
ครับ
จีนสมัยนู้นก็คือเปียร์แชร์แล้วเขาจะไม่เบี้ยวเขาจะมีสัจจะ แต่ไอ้จีนสมัยใหม่ ขอโทษนะครับ ผมไม่ได้โจมตีนะครับคือ พอมันคอมมิวนิสต์เข้าเนี่ยมันมันเปลี่ยนไปเลยนะ มันใช้อุดมการณ์บ้าบอคอแตกแล้วไม่รู้นะ แล้วมันก็ไม่ได้ work อย่างนั้นจริงๆมันกลายเป็นกึ่งศักดินาไปแล้วคอมมิวนิสต์แบบศักดินามันเลยเลยออกมา
มีด้วยเหรอมันอยู่ร่วมระบบกันได้ยังไงครับ
คอมมิวนิสต์แบบคณาธิปไตยแบบเกาหลีเหนือเนี่ย ก็มันแบบเชื้อพระวงศ์ไงจริงไหมแม่งคิมคิมในคิมจองคิมอินซงคิมจองอินคิมจองอึนคิมจองอูคิมจองอูคิมจองอืออะไรของมันฮะ
ลูกต่อล้านล้านต่อเลน คอมมิวนิสต์ทางสายเลือด
เออมันมันแปลก มันกลายเป็นว่า ความเจริญเนี่ย เราไม่ได้ดูแค่วัตถุว่ามึงมีตึกสูงมีรถไฟฟ้าไม่ใช่นะ ดูรสนิยมดู แล้วสำคัญยุคใหม่นะ ดูความเป็นมนุษย์ของคุณน่ะ ในยุโรปนั้นมันเป็นมากจนอังกฤษไม่อยากจะอยู่ด้วยเพราะประเภทที่ว่าแม่งมึงต้องรับผู้ลี้ภัยนะมึงต้องเห็นใจเขานะมึงจะ ตอนนี้ฝรั่งเศสในเมืองแม่งมีแต่ผู้ลี้ภัยอยู่กันเต็มเลยคนฝรั่งเศสเองไปอยู่นอกเมือง คุณไปดูเดี๋ยวนี้มันไม่มันไม่น่าอยู่แล้ว มันกลายเป็นว่ามันเน้นคุณธรรมจน ลืมความเป็นชาติ ต้องยอมรับทุกอย่างครับที่มันเป็นเรื่องของมนุษยธรรมมันไปอย่างนั้น โลกมันไปแนวนั้นแล้ว ประเภทว่าเห็นแก่กินมา เลอะเทอะแบบจีนเนี่ย คือขอโทษมันออกจะลักษณะไล่รสนิยม ลึกๆคนเขาไม่นิยม แล้วจีนเองนะ อันนี้ถ้าคุณสนิทกับเขานะจีนเองก็จะดูถูกจีนด้วยกัน
ก็คนโอ้โหมัน
จริงๆจีนก็ดูถูกด้วยกัน
ประเทศเป็นอะไรที่กว้าง จนคำว่าเป็นหนึ่งในชนชาติมันแทบจะ ไม่ได้มีมากมายขนาดนั้นหรือเปล่าครับ
ก็ก็จีนคนมีเงินจีนเขาจะใช้ของประเทศอื่นครับ ขอโทษนะครับ ประเทศใหญ่ขนาดนั้นนะ ยังต้องซื้อมาม่าไทยไปกินเพราะมาม่าไทยมันอร่อยกว่าความละเอียดประณีตพิถีพิถันไทยมีมากกว่าไม่งั้นเทสโก้โลตัสเซเว่นมันบุกจีนไม่ได้หรอก ความละเอียดความละเมียดนะ ไทยเหนือกว่าจีนเยอะครับจีนเนี่ยโรงแรมมันชั้นหนึ่งยังไงนะ มันก็สู้ไทยไม่ได้ ไทยนี่ความละเอียดทางบริการคุณดูจีนเวลาคุณไปกินมันเสิร์ฟข้ามหัวมันมันเทเท
ฮ่องกงนี่เป็นจีนไหมครับ
จีนครับเป็นจีนกวางตุ้งมันอยู่กวางเจาหรือกวางตงเนี่ย
แต่ถ้าพูดถึงฮ่องกงเรื่องบริการเรื่องมันก็มันก็โอเคดีลุกกว่าไทยหรือเปล่า
ใช่เพราะว่ามันเป็นเมืองเข้าของอังกฤษไง ฮ่องกงกับจีนนี่คนละอย่างเลยนะครับ ความละเมียดที่ฮ่องกงเหนือกว่าเยอะไต้หวันก็เหนือกว่า จีนนี่คือความคอมมิวนิสต์ที่ผมเดี๋ยวคุณหาผมคอมมิวนิสต์เก่าคอมมิวนิสต์ที่มันทำให้ล้าหลังไปเยอะนะ คอมมิวนิสต์ที่ต่อต้านทุนนิยมเนี่ยนะมีแต่พวกล้าหลังไม่เอาไหนครับเมื่อต่อต้านคือตัวเองไม่ได้พัฒนาอะไรเลยตัวเองเอาแต่ต่อต้านต่อต้าน
แล้วทำไมตอนนั้นถึงไปเข้ากับคอมมิวนิสต์นะครับทั้งๆที่รู้ว่ามันห่วยอย่างเงี้ย
ไม่ได้คิดอะไรใหม่ ตอนนั้นก็โดนเขาไล่ฆ่าตอนนั้นก็ของใหม่ก็ดูไปก่อนไง
อ๋อดูไปก่อนเนี่ยยังไม่รู้ใช่ไหมครับ
คือ มันเข้าทางคุณเรียนหนังสือเนี่ยคุณมีใจมีอุดมการณ์ ตอนนั้นมาปิดเทอมคุณต้องไปช่วยเขาทำนา ออกค่ายอาสาไปช่วยทำนาไปดำนาคุณคิดดูไปหาบน้ำไปดำนาไปเกี่ยวข้าวเนี่ย ไม่รู้ไปทำหาผมก็ไม่รู้นะไปแต่ก็โอเคก็ดีครับ ไปฝึกฝนหล่อหลอม รักการใช้แรงงานไม่ดูหมิ่นไม่กดขี่ทั้งเพศไม่อะไรอู้ไม่รักไหลใจไม่รักเผื่อเลือก อู้เยอะแยะไปหมด คุยกับคนสมัยนี้ไม่รู้เรื่องหรอกมันไปมันคล้ายๆพระไปแล้วอะ
ครับเขาสอนไม่ดูหมิ่นทำไมมาดูหมิ่นเจ้าอะ
ฮะ เจ้ามันเป็นตำรับแห่งการดูหมิ่นนะ
<laughs>
คือไอ้การดูหมิ่นผู้หญิงดูหมิ่นอะไรเนี่ยเจ้าเป็นตำรับแห่งการดูหมิ่นนะ ใช่ไหมคุณดูเสียโอมีไปถ่ายโป้เงี้ย
ครับ
เออมันดูหมิ่นมันกดขี่ต้องกราบตีต้องอะไรเนี่ย
ไฟเย็นพบประชาชน
จำไว้อย่าบังอาจ มึงเป็นทาสก็รู้อยู่ ตัวอย่างก็มีให้ดู ก็จงดูไว้เป็นเยี่ยง กูบอกแล้วไม่ฟัง พวกมึงคิดอยากจะเสี่ยง กูบอก ให้พอเพียงเสือกบอกเสียงนกเสียงกา